สวัสดีครับ เล่มนี้นะนักเรียนนะม.5 นะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ เดี๋ยวบทแรกครูช่วยเรื่องการตีรูปแบบประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะครับ แล้วเวลาบทถัดไป ก็จะเป็นหน้าที่นักเรียนเองนะครับ โอเคไหม ในบทแรกครูช่วยก่อนนะครับครูเคยบอกนักเรียนเสมอว่าในการทำรูปแบบประโยคจะต้องมีกี่ ปากกากี่สี สามสีสีแรกคือสีน้ำแดง ต่อไปคือสีน้ำเงิน และก็สีน้ำดำ น้ำดำคือดินสอนะครับอ่ะ เขาบอกว่า ในจังหวัดครับ ในจังหวัดหนึ่งครับครับ อีหยังก็ เขาบอกว่าในจังหวัดหนึ่งครับ มีพลเมืองชาย 186,784 คน เป็นพลเมืองหญิง 226,893 คน จังหวัดนี้มีพลเมืองทั้งหมดกี่คน keyword ของเขาอยู่ที่ใครครับคำว่าทั้งหมดทั้งหมดคือการ บวกครับ ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อแรกจะเป็นเช่นนี้ครับ ก็คือ 1 8 6 7 8 4 บวกด้วยรางวัลที่ออก 2 2 6 8 9 3 ขอหมุนลูกบอลอีกหนึ่งครั้ง รางวัลที่หนึ่งคือเอาไหมถ้าออกจริงนี่คือฮาเลยนะ ถ้าออกจริงนี่คือฮาเลยนะ เปลี่ยนจากอาชีพครูไปเป็นอาชีพอะไรครับ
ใบหวย
หมอใบหวยเอ้ย ไม่ใช่ครับ ใบฉลากกินแบ่งรัฐบาลลูก
อ๋อ
ใบหวยไม่ได้หวยผิดกฎหมายฉลากกินแบ่งรัฐบาลผิดกฎหมายไหม
ไม่
ไม่ผิดกฎหมายนะครับ
เพราะมันกินรัฐบาล เพราะว่า
เพราะมันมาจากรัฐบาล
ตำรวจก็ซื้อเหมือนกัน
นักเรียนจ๋าฉลากกินแบ่งรัฐบาล รัฐบาลให้เงินเราหรือว่ารัฐบาลแบ่งจากเงินทั้งหมดที่เราซื้อกันทั้งประเทศครับลูก
แบ่งจากเงินที่เราซื้อกันทั้งประเทศมาให้เรา
ใช่ไหม ครูก็คิดอย่างนั้น แต่ไม่รู้ความจริงคือเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แม่หนูจะเลิกหวยก็ไม่เลิกสักที
ไม่พูดว่าหวยลูก หวยผิดกฎหมาย ฉลากเขาเรียกว่าฉลากออมสินเป็นฉลากออมสินแล้ว
ลอตเตอรี่
เป็นลอตเตอรี่ลูกลอตเตอรี่เรียกให้ถูกต้องนะฮะ
ลอตเตอรี่
มันคือสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลผิดกฎหมายไหม
เรียก
ไม่ผิดกฎหมายนะครับ
แต่ถ้าเราเรียกผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ
เรียกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับโพยตกเอาไม่ใช่ มาเลยครับมาดูข้อที่2ครับ เขาบอกว่าน้าลงทุนซื้อ
ลบ
ของมาจาก
ลบครับ
มาขายครับเป็นเงิน 296,334 บาท ขายของได้เงินทั้งหมด 318,422 ขอโทษครับ 310,842 บาทครับนะขายของได้กำไรเท่าไหร่เขาถามว่าได้ขายของไปทั้งหมดได้กำไรเท่าไหร่ แปลว่าเอามาทำอะไรครับ
ลบ
ลบกันครับเพราะเขาขอคำหากำไร ซื้อของมาเท่าไหร่จ๊ะซื้อของมาเท่าไหร่จ๊ะ ซื้อของมา 200,000 200,000อยู่ข้างหน้าหรือ200,000อยู่ข้างหลัง
290,000 200,000อยู่ข้างหลัง
200,000อยู่ข้างหลังนั่นก็เอา1เอา310,842ครับลบด้วย 296,334 ใส่กล่องสี่เหลี่ยม รางวัลเลขท้าย2ตัว หรือเปล่าไม่รู้ลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่คุณไม่รู้ อาจจะเป็นรางวัลเลขท้าย3ตัวก็ได้ใช่ไหม
ไม่
นักเรียนลบออกมาแล้วก็จะได้เป็น
ก็เบดีซ่า
มีพลังงานบางอย่างเกิดขึ้นแต่ลูกกระดานหล่น
มันเกิดจากน้องมันนี่
น้องมันนี้โอเคครับ
อ๋อใช่แฟนตุ้มแน่เลย
อ้าวบ้า ข้อที่3ครับเขาบอกว่าร้านค้าแห่งหนึ่งครับนำทุเรียนมาขายกะ395ผลราคาผลละ450บาทถ้าขายได้ทั้งหมดจะได้เงินกี่บาทขายได้ทั้งหมดครับผลละเท่ากันไหม ขายผลเท่ากันไหม ขายผลเท่ากันลูกไม่ได้ชั่งโลขายเขาขอว่าขายเป็นผลผลละเท่าไหร่ครับ450บาทซื้อมากี่ผลลูก ซื้อมากี่ผล
ซื้อมา
ซื้อมากี่ผลครับในโจทย์
395 395
ซื้อมา395ผล
คูณ
แปลว่านำมาถูกต้องครับนำมาคูณครับเพราะเขาถาม เพราะมันผลเท่ากันไงผลราคามันเท่ากันก็เอามาคูณได้เลยก็จะเป็น395คูณ450นะครับเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม1กล่องเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือตัวครูสอนการตีรูปแบบประโยคเสร็จแล้วกับวิธีแนวคิดก่อนถูกต้องไหมฮะที่เหลือนักเรียนก็ต้องไปทำต่อยอดเป็นการบ้านเองนะครับแต่ไม่อยากจะบอกนะครับว่าในนี้มีเฉลยหมดเลย
ใช่ครูหนูเห็น
เห็นแล้วใช่ไหม
แต่ผมมองไม่ทันแล้ว เดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวมางัดประตูห้องเรียนแล้วก็
นะฮะ นักเรียนจ๋านักเรียนดูข้อที่4ครับเงิน1ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาครับแลกเป็นเงินไทยได้33บาทถ้ามีเงิน 3,650 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา แลกเงินเป็นเงินไทยได้กี่บาทครับนักเรียนต้องทำไงครับเหมือนกันเลยเหมือนกับทุเรียนเลย
คูณ
เอาไปคูณครับก็คือเอาไปคูณกับอะไรจ๊ะ
35คูณ
เอาตัวมากนำหน้าลูกจำไว้
3,650 ดอลลาร์
คูณ
คูณ
33ครับก็จะได้เป็นเงินไทยทั้งหมดออกมาครับ นักเรียนจ๋านักเรียนจ๋านักเรียนจ๋าลอกทันไหมจ๊ะลอกทันแหละครูดูออก ฮะ
เราคือสายล่อ
วิ่งเร็วสิเอวิ่งเร็วสิเอวิ่งเร็วๆจดได้แล้วจดได้แล้ว
ทำเร็วทำไมอ่ะ
อ้าว พูดชื่อนักเรียนอย่างนั้นไม่ได้นะเดี๋ยวโดนในห้องนี้มีใครชื่อเอไหมไม่มี นักเรียนครับดูข้อที่5ครับข้อที่5เขาบอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งครับมีนักเรียนทั้งหมดมีนักเรียน 510 คน จัดนักเรียนเข้าห้องห้องละ 45 คนครับ โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่ห้องครับเขาถามว่าโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่ห้อง นักเรียนจ๋า
อ่าน
นักเรียนถูกต้องครับ เพราะเราแบ่งทำไมครับ ห้องละเท่าเท่ากัน แบ่งแบบเท่าเท่ากันคือการหารครับ เอาอะไรตั้งอะไรหารครับ
3,510
3,510 หาร
หาร45
45 ครับ ได้อีก 1 กล่องสี่เหลี่ยมครับ อันนี้ได้รางวัลเลขท้าย 2 ตัวแน่นอนครับ เพราะออกมา 2 ตัวนะครับ
ครูใบหวยละหนึ่ง เฮ้ย
ไม่วันนี้วันอะไรครับ วันอะไร
หวยออก เอพิวฟูเดย์
โอ้วันนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้ทำไมครับ
วันนี้วันหยุดวันหยุดพรุ่งนี้วันหยุด
อ๋อ พรุ่งนี้วันหยุดขอบคุณครับ
พี่ประเดวชิง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปต่อคลิปได้นะฮะนักเรียนจ๋านักเรียนจ๋ามาข้อที่ 6 ครับ
ว้าย
วิชัยครับ วิชัย
ครูเฉลยครูเฉลย
ครับ ซื้อที่ดินแห่งหนึ่งครับ ราคา 1,346,550 บาท
โอ้โห
และเสียค่าก่อสร้างบ้าน 2,853,990 บาท วิชัยจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ จ่ายเงินทั้งหมดครับ ทั้งซื้อ ถูกต้องครับนำมาบวกกันครับ
ว่า 400,000 แน่ไม่สี่
หนูเห็นเฉลยหมดเลย
อะไรนะจ๊ะ
ล้านได้เห็นเฉลยหมดเลย
อ๋อ นักเรียนอย่าไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ เพราะครูจะลงหลังจากที่นักเรียนส่งงานครูแล้ว
จำไม่ได้
<laughs>
แม่
เออ
จำไม่ได้หรอกครูทั้งหมดนั้นน่ะ
นะจ๊ะ
จำได้
นักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะครูจะลงหลังจากวันที่นักเรียนได้ทำการส่งงานครูแล้วนะครับ
ครบหมดเลยใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไม่ครบใช่ไหมครู
อ๋อ หลังจากใครส่งช้าก็หักคะแนนนะครับ ตามระเบียบ โอเคไหมจ๊ะ โอเค ตามนั้นวิดีกูจับนะครับ
มีความลับจะบอกครูครับ
แหมไม่น่าบอกกันเลยเนาะ
ครูไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไร
นักเรียนครับข้อที่ 7 ครับ ระยะทางจากโลกไปสู่ดาวอังคารไม่ใช่ครับ ระยะทางจากโลกไปดวงอาทิตย์ครับ ประมาณ149ล้าน5แสน
มันเยอะกว่านั้น
5อะฮะ
มันเยอะกว่านั้น
นักเรียนเอาใหม่นะครับ1ล้านไอ้10 14 14เอ้ย ผิดเลย149,598,023 กิโลเมตร ระยะทางจากโลกครับไปดวงจันทร์ครับประมาณ 384,400 กิโลเมตร ระยะทางจากโลกไปยังดวงอาทิตย์ครับมากกว่าระยะทางจากโลกไปดวงจันทร์กี่กิโลเมตร นักเรียนต้องนำมาทำอะไรกันจ๊ะ
โล
อ๋อเอามาลบกันครับ
ตอบตามเพื่อนค่ะ
เอามาลบกันเอาอะไรตั้งอะไรลบจ๊ะ
สามอุ้ยไม่ใช่สิ
เอา 149,598,023 ครับ
ห้า
ลบด้วยเท่าไหร่ครับ 384,400 ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือรูปแบบประโยคสัญลักษณ์ครับ นักเรียนครับครูรู้ว่าวิธีทำอ่ะมันยาวเกินการตรวจคำตอบถูกต้องไหมครับนั้นนักเรียนใช้พื้นที่ในการตรวจคำตอบทำมาได้เลย อันนี้ครูไม่ติดโอเคไหม โอเคไหมมีใครไม่เข้าใจในการตีรูปแบบประโยคสัญลักษณ์ทั้ง 7 ข้อนี้บ้างยกมือ ยกมือเลยนะฮะยกมือเลยนะฮะ ไม่ต้องตรวจคำตอบครับครูไม่ซีเรียสเรื่องการตรวจคำตอบเท่าไหร่แต่ถ้านักเรียนผิดนักเรียนจะต้องทำการตรวจคำตอบซ้ำแน่นอนเพราะฉะนั้น วันนี้ใครมีข้อสงสัยอะไรถามครูเพิ่มเติมไหมฮะในการตีรูปแบบประโยคสัญลักษณ์ เพราะเดี๋ยวจะให้นักเรียนได้ทำรูปแบบประโยคสัญลักษณ์กันนะครับจากในเวลาที่เหลือ จะได้ไม่มีการบ้านนะครับตามนโยบายลดการบ้าน
ปวดขา
ปวดขามากเลยอ๋อตัดทิ้งอาจจะได้ไม่ปวดทีหลัง
ไม่ครูแบบครั้งแรกที่วิ่ง
โอเคเดี๋ยวค่อยนอกรอบลูกมีใครสงสัยอะไรถามเพิ่มเติมไหมจ๊ะไม่มีแล้วนั้นบ๊ายบายครับลาคลิปหน่อยลูกบ๊ายบาย